สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ มาแววมาแวว หมอปลามาแววค่ะ มาทำกล้วยบวชชี ส่วนบ้านพ่อแม่ตาน้าตาย ติดป้ายที่นี่ไม่ต้อนรับ วันนี้นะคะที่บ้านกกอกนะคะ มีคนมาเยือนให้กำลังใจลุงพลค่ะ รถจอดริมถนนนะคะ ยาวนับเป็นกิโลเลยค่ะ พร้อมชิมผัดสตอและกล้วยบวชชีนะคะ ฝีมือแม่ครัวชาวเพชรบุรีที่มาพร้อมกับหมอปลา ส่วนพ่อแม่น้าต่ายตาชาญปิดบ้านนะคะ พร้อมติดป้ายว่าที่นี่ไม่ต้อนรับหมอปลา จากกรณีที่น้องชมพู่นะคะ เด็กน้อยวัย3 ขวบค่ะ ที่เสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟนะคะ บ้านกกอกหมู่ที่2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังหายออกจากบ้านนะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 และมาพบศพน้องเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ขณะนี้ได้ผ่านมากว่า 80 วันแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ เวลา 10:30 น.นะคะ ของวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ นายนิ่มเงินทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้เปิดเผยว่าหมอปลาได้เดินทางมาถึงบ้านกกอกแล้วนะคะ ในตอนเช้าที่ผ่านมา และได้พบกับลุงพลแล้ว โดยลุงพลได้กางเต็นท์นะคะ เพื่อให้หมอปลาได้ใช้เป็นสถานที่ทำอาหาร พร้อมกันนี้นะคะ หมอปลาก็ได้ให้ช่างมาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ภายในบ้านลุงพลด้วยค่ะ หมอปลาได้กล่าวว่าในวันนี้ตนเองได้พาคณะแม่ครัวจากเพชรบุรีนะคะ มาทำอาหารคือผัดสตอให้กับลุงพล ได้รับประทานอาหารในตอนเช้า และมีกล้วยบวชชีนะคะ เป็นของหวานตบท้ายให้ลุงพล ส่วนในวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ จะทำอาหารอีกก็คือจะทำขนมจีนน้ำยาให้ลุงพลด้วยนะคะ ตลอดจนจะให้ชาวบ้านที่มาให้กำลังใจลุงพลนะคะ ได้รับประทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยค่ะ ส่วนบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่นะคะ พบว่าได้ปิดบ้านเอาไว้นะคะ ไม่มีใครอยู่บ้าน รวมถึงบ้านของน้าต่ายนะคะ น้องสาวของแม่ชมพู่ด้วยนะคะ และบ้านของนายชาญหลาโพคือตาชาญนะคะ ก็ปิดบ้านหมดเลยนะคะ ทั้ง3หลัง พร้อมขึ้นป้ายเอาไว้ว่า บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา ส่วนบรรยากาศบนท้องถนนบ้านกกอกนะคะ ในวันนี้นะคะ มีรถนักท่องเที่ยวนะคะ จอดเรียงรายริมถนนนะคะ ระยะทางยาวร่วม 1 กิโลเมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีโพสต์จากเพจออยสีและผองเผือกนะคะ ได้โพสต์ว่า ข่าวป้ายไฟ FC ต้อนรับหมอปลาลุกเป็นเพลิงพระนางเลยเหรอ 55 จากนั้นนะคะก็มีแฟนเพจนะคะมาคอมเมนต์รัวๆเลยนะคะ ว่ายายอุ่นบอกให้แกไปบ้านอยู่ยายๆป้าๆน่ารักอีกหลายบ้าน คือนี่คือไม่ใช่คนที่วางใจในใครสักคนนะ แต่ก็ไม่คิดว่าขนาดขึ้นป้ายไฟให้เป็นประเด็นร้อน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ คุณสาขาเข้าใจอะไรผิดไหมคะ หมอปลาจะไปกินขนมจีนน้ำยาและกล้วยบดชีที่บ้านลุงพลนะคะ ไม่ใช่บ้านคุณสา แล้วคอมเมนต์ต่อมานะคะ อยากให้ลองย้อนกลับไปดูไลฟ์ที่หมอปลามากกกอก แล้วหมอปลาขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้าน เหมือนหมอปลาจะรับรู้สัมผัสอะไรได้บางอย่าง สังเกตแววตาของหมอปลาและอาการ เหมือนหมอปลาจะอ้วก แต่ต้องกั้นไว้ แล้วรีบลงจากบ้าน แล้วคอมเมนต์ต่อมานะคะ เมื่อคืนดูข่าวลุงพล บอกว่าจะชวนตายายมา แต่วันนี้เขาปิดบ้านหนี แถมขึ้นป้ายไม่ต้อนรับอีก และอย่างนี้ย้อนแย้งกับคำพูดไหมคะ ที่ว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ บ้านสาวิตรี บ้านตาชาญ บ้านน้าต่าย ติดป้ายไม่ต้อนรับหมอปลาค่ะ และไม่มีใครอยู่บ้านด้วยวันนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทำไมต้องติดป้ายด้วย ไม่ผิดทำไมต้องหนีหน้า ตาต่อตา ฟันต่อฟัน หนีทำไม นักข่าวออกเยอะแยะ กลัวทำไม ไม่เข้าใจจริงๆ พิรุธมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ครั้งแรกที่หมอปลาไปสวต.พูดว่า เชื่อและติดตามมาตลอด สงสัยว่าที่เชื่อคือ เชื่อว่าคงไม่มีน้ำยาที่ไหนได้ วันนี้เห็นมาทั้งเส้นและพร้อมน้ำยาและกล้วยบวชชี แล้วคอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็หมอปลาเล่นเอาตำรวจมาด้วย ในวงเล็บ ไม้กวาดที่หมอปลาพูดถึง พวกนั้นเลยกลัวแถมตำรวจจากส่วนกลางอีก ขอขอบพระคุณเพจออยสีและผองเผือกนะคะ และคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นดีๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ